5 สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุหมดสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพ ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำสาระความรู้ซึ่งเป็นประเด็นสงสัยของผู้สูงอายุนะครับได้รวบรวมมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับมี5เรื่องหรือ5สาเหตุด้วยกันที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยหมดสิทธิ์หรือเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรื่องที่1ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุครบ60ปีไปแล้วนะครับและไม่ได้ไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็หมายถึงว่าผู้สูงอายุบางท่านเข้าใจว่าพออายุครบ60ปีเนี่ยรัฐบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะจ่ายเงินให้โดยอัตโนมัติจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าผู้สูงอายุจะต้องไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ไปลงทะเบียนด้วยตนเองหรือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปลงทะเบียนก็หมดสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับนี่คือในข้อที่1 2ในเรื่องของการแสดงตนนะครับที่เราเคยพูดคุยกันไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าในช่วงปลายปีงบประมาณของทางราชการเนี่ยเขากำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการตรวจสอบการดำรงชีวิตอยู่ของผู้สูงอายุหรือผู้สูงอายุเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่หรือไม่มีการย้ายออกไปหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บริหารจัดการโดยการตรวจสอบนะครับอาจจะเป็นการตรวจสอบโดยถ้าเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ย เขาทำในเรื่องของทะเบียนราษฎร์เขาก็จะมีข้อมูลในการที่จะ พิมพ์ออกมาตรวจสอบได้เลยนะครับ ว่าใครเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ใครที่ย้ายออกไปแล้วหรือว่าเทศบาลบางแห่งเนี่ยทำงานในเรื่องของข้อมูลทะเบียนราษฎร์ด้วยตรงนี้ผู้สูงอายุอาจจะไม่ต้องเดินทางไปแสดงตนนะครับเขาก็จะใช้วิธีการตรวจสอบแบบนั้นได้เลยแต่บางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้ทำในเรื่องของข้อมูลทะเบียนราษฎร์จะต้องให้ผู้สูงอายุไปดำเนินการแสดงตนทุกปีนะครับอยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบางแห่งเนี่ยเขาให้ผู้สูงอายุไปแสดงตนแล้วไม่แสดงตนนะครับไม่ได้ไปแจ้งว่าเรายังมีชีวิตอยู่หรือยังอยู่ในพื้นที่นะครับตรงนี้ท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับนี่คือในข้อที่2ต่อมานะครับในข้อที่3ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยย้ายที่อยู่ในที่นี้คือย้ายทั้งตัวเองและย้ายทะเบียนบ้านย้ายทะเบียนราษฎร์เลยนะครับไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่น ไปอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไปแจ้งขึ้นทะเบียนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่และไม่ได้แจ้งท้องถิ่นเดิมว่าได้ย้ายออกไปแล้วตรงนี้นะครับเมื่อสิ้นปีงบประมาณท่านจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับเขาจะระงับการจ่ายเงินเมื่อเขาตรวจสอบว่าท่านได้ย้ายออกไปแล้วนะครับทีนี้ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่เขาก็ไม่ทราบว่าท่านได้ย้ายเข้ามาในพื้นที่เพราะท่านไม่ได้ไปแจ้งลงทะเบียนนะครับท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ไป1ปีเลยนะครับถ้าท่านไปลงทะเบียนเนี่ยท่านก็จะได้รับในปีงบประมาณถัดไปนะครับนี่คือในข้อที่3ที่ท่านจะเสียสิทธิ์นะครับต่อมาในข้อที่4ก็คือกรณีผู้สูงอายุเสียชีวิตนะครับเมื่อเสียชีวิตนะครับทายาทก็จะต้องแจ้งท้องถิ่นนะครับโดยนำใบมรณบัตรไปแจ้งหรือท้องถิ่นเขาอาจจะตรวจสอบในระบบงานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ตรงนี้เขาจะตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่เสียชีวิตและในข้อที่5ข้อสุดท้ายก็คือผู้สูงอายุสามารถที่จะสละสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพได้นะครับถ้าผู้สูงอายุท่านนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีความเดือดร้อนแล้วก็ไปแจ้งสละสิทธิ์โดยแจ้งต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนี้เขาก็จะตัดสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือใน5สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ